จังหวัด นครราชสีมานะครับต้องบอกว่า
อืม
อันนี้จะเรียกว่าฮือฮาก็ไม่ได้นะ
อืม
<laughs> เป็น
ให้ทายก่อนไหม
ให้ทายก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนดีกว่านะครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะโชว์ภาพหน่อยโชว์ภาพลูกเพจหน่อย
ไปดูภาพกันก่อนดีกว่านะครับต้องบอกว่าเป็นความเก๋ไก๋อย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือนี่นะฮะลูกเพจพอจะมองออกไหมครับว่าคือภาพอะไร
ว่าเขากำลังจัดงานอะไรอยู่
<laughs> ครับผมแน่นอนแหละต้องเป็นงานฌาปนกิจนะครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือมาม่านะครับทั้งมาม่าซองมาม่ากระป๋องหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละ
อืม
ทั้งข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยนะครับทางญาติทางผู้จัดงานเนี่ยก็มาจัดนะครับเมน
นำมาตกแต่งเมรุแทนการใช้ดอกไม้สด
นำมาตกแต่งเมน ครับผม
ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่สถานฌาปนกิจที่กองทัพบกนะครับกองทัพภาคที่2อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม
อืม
มีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับนายสมพงษ์บูรณโสพลนะครับอายุ
ค่ะ
91 ปีข้าราชการบำนาญพี่ต้า
อื ม 91แล้ว
ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชรานะครับผมอันนี้คือผู้เสียชีวิตแต่ว่าที่น่าสนใจนั่นก็คือว่านี่นะฮะการจัดงานที่การจัดเมนเนี่ยนะฮะตกแต่งเมนเนี่ยมีการนำข้าวสารอาหารแห้งต่างๆเนี่ยมาแทนดอกไม้นะปกติเราก็จะเห็นดอกไม้ไง
ค่ะ ข้าวสารอาหารแห้งใช่ไหม อืมอืม
มาประดับประดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้กลายเป็นแบบ มาม่าอะไรอย่างเงี้ยข้าวสารอาหารแห้งนะครับแทนดอกไม้ต่างๆก็จัดมาอย่างนี้นะครับวิจิตร งดงามนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงลูกชายกันหน่อยไหมว่าทำไมถึงต้องเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งมาจัดแทนดอกไม้นะครับ
ค่ะ อืม
แทนที่เราจะจัดดอกไม้นะครับแล้วก็จัดเป็น ของกินนะครับซึ่งจากของกินที่เหลือเนี่ยเราก็จะแจกจ่ายกับทีมงาน เอาไปบริจาค ตาม แต่ละสถานที่ที่เขาเห็นสมควรว่าเช่นโรงเรียน หรือสถาน คนชราเด็กกำพร้าอะไรอย่างนี้ครับผม ดีกว่าที่เราจะจัดดอกไม้แล้วทิ้งไปเฉยๆ นะฮะเพียงมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม มากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งแต่ว่า ทุกคนได้มีความสุขกันหมด ครับผม
นี่นะครับทางลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
ค่ะ
ที่สาเหตุที่นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งมาจัดแทนดอกไม้เนี่ยเพื่อว่าที่จะ
เอาไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได
เป็น ช่วยเหลือคนต่อ้ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆครับ
เพราะว่าถ้าเป็นดอกไม้สดอ่ะคือพอจัดเสร็จมันก็ต้องทิ้งเนาะอันเนี้ยก็เอาไปทำประโยชน์สาธารณะต่อได้นะคะก็แล้วก็เหมือนเป็นการอุทิศบุญให้กับคุณพ่อด้วยนะ
คุณพ่อด้วยใช่โอ้แต่ท่านอายุมากพอสมควรนะครับผม 91 ปี
อืมใช่ ความคิดดี แข็งแรงนะท่านอยู่ถึง91แล้วท่านก็เสียด้วยโรคชราเนาะ
ครับผม
อืมนะคะ
ก็เก่งเนอะ
คนจะ
เอามา
create สุด
เอามา
เนรมิตเป็นดอกไม้เอาเป็นค่ะลุง
เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆเนียนนะเนียนเนียนเหมือนดอกไม้แบบ
เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะคะ
ปกติเลยไม่ได้รู้สึกแปลกตานะครับผมแต่ว่า create มากยอมรับนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่นะฮะผม
ใช่ ครีเอทมากนะคะ ค่ะ